สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาอยู่กับมาปางนะคะ วันนี้นะคะมาปางก็จะมา รีวิวบะหมี่เผ็ดเกาหลีกันนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็น ซองเย็นกันก่อนนะคะ เพราะว่าซองไม่เย็นเราไม่อยากรีวิวนะคะ นี่นะคะเราจะรีวิวซองหนึ่งแล้วก็ที่จริงเรามีแบบนี้ด้วยเนาะ แล้วก็มีแบบ นี้ คือ มีเยอะนะเดี๋ยวเราจะไปต้มซองหนึ่งกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ซังยอง Hot Chicken ไอซ์ราเมงนะคะนี่ เราซื้อมาในราคาแค่ 42 บาท ถูกมากๆเลย มาปังชอบมากเพราะมันเป็นเส้นเล็ก อุ้ยมันมีความแบบมีน้ำแข็งด้วยอ่ะดูดิ มีความ อุ้ยเส้นเล็กอ่ะ มีน้ำแข็งด้วย แล้วก็ในซองนะคะก็จะมี นี่ค่ะ เป็นผงเหมือนเดิม เป็นซอสเหมือนเดิม แล้วก็จะมีแบบเป็นงาเหมือนเดิมเนาะ แต่ถ้าจริงๆเราก็ใส่เป็นน้ำเย็น สไปซ์หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เราเขาใส่กันเนาะ นี่นะคะดูมันเส้นเล็กเนาะ มันดูแบบมันมีแบบน้ำแข็งด้วยปะ นี่ดูดิ มีแบบน้ำแข็งด้วย เราใส่น้ำลงไปแล้ว เอ้ย เราใส่มาม่าไปแล้วนะ น้ำเดือดแต่ละน้ำมันแห้งนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้บะหมี่เผ็ดมา2จานนะคะ ซึ่งเราแบ่งกันนะคะ แบ่งกับคุณพ่อเนาะ แล้วตอนนี้เราไม่ได้ใส่น้ำไว้เนาะ มันเลยแบบแห้งแกร่งเลยนะคะ แบบเหนียวเหนียวหน่อยเนาะ โอเค อันนี้คือจานของคุณพ่อเนาะ เรามาใส่อันนี้กันก่อน หกมากเลยค่ะเลอะเทอะมากเลยนะคะ อุ้ยเลอะมากเลย ขอโทษค่ะทุกคน ไม่ได้ตั้งใจนะ
โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะ โอเคเอาของมาปางมาเลย นี่นะคะ โอ้โห น่ากินไหม หอมมาก โอเคเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเรามากินกัน เลยนะคะ เราก็ไปคนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมาก เคยกินไปแล้วนะคะ1ครั้งเนาะ เพื่อนให้กินเนาะ แบบอร่อยมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดแล้วเส้นมันเล็กมากดูสิ เหมือนมาม่าไทยเลย ป้าปางก็จะตัดคลิปให้มันแบบสว่างขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ มาชิมกันเลยเนาะ ชิมนิดเดียวแล้วก็จะลาเพื่อนแล้วนะ อร่อยมาก มันก็เผ็ดนะเผ็ดหน่อยๆ แต่มันไม่เผ็ด ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่เนาะ กินไหม อืม อร่อยอ่ะ เนี่ยครึ่งซองยังได้เยอะเท่านี้เลยอ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะมาปางก็ต้องขอตัวลาไปกินมาม่าเกาหลีของเราก่อน สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย